เตรียมตัวติดตามเลยค่ะสำหรับมหากาพย์การอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ขนาดยังไม่เริ่มนะคะ เหมือนหนังเลยคุณผู้ชม
ครับ
มี teaser ออกมาแล้วของสองฝ่ายเลย
ใช่
เริ่มจาก teaser แรกนะคะ เป็นของพรรคประชาชนค่ะ ฝ่ายค้านเขาก็ออก teaser มาแล้วดิวแลกประเทศโอ้โหมีโปสเตอร์อะไรออกมาด้วยนะคะ
ครับ ดีลแลกประเทศแล้วก็มีภาพนายกอิงด้วยนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ทางฝั่งเพื่อไทยกันบ้างคุณผู้ชมครับทางฝากของรัฐบาลเขาก็มีการโพสต์ภาพเดี๋ยวผมขออ่านนะเดี๋ยวจะบิดเบือนข้อมูลนะเขาบอกว่าไปไหนอ่ะกลับมานี่อย่าอภิปรายเป็นฝ่ายแค้นนะอย่าหลงประเด็นหลงประเทศหลงวาทกรรมหลงตัวเองแล้วก็ทิ้งท้ายบอกว่า24มีนาคมนี้เป็นต้นไปฟังคำชี้แจงและแสดงผลงานของนายกแพทองธารและรัฐบาล
ค่ะ มันเหมือนอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
นี่
24 มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์แต่อันนี้คือ 24 มีนาคมนี้เจอกันในสภาค่ะ
ประมาณนั้นเลยอ่ะ ครับ
ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์สุดมันแบบราคาสบายกระเป๋า ลูกค้า AIS 59 บาทต่อเดือน ลูกค้า True d t a c 89 บาทต่อเดือน คอหนังต้องไม่พลาด